วิธีทำให้เว็บไซต์ทุกเว็บนะครับที่เป็นพื้นหลังสีขาวแบบนี้เนี่ยให้กลายเป็นพื้นหลังสีดำนะครับคือสามารถใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะที่มีโปรแกรมหรือว่าแอปของ Chrome นะครับเมื่อเราเข้ามาในแอป Chrome แล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ช่องค้นหา ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะแล้วก็พิมพ์คำว่า Chrome flag พิมพ์ตามนี้เลยนะเมื่อเข้ามาก็จะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมให้เราไปที่ช่องค้นหาตรงนี้ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า dark นะครับมาตรงนี้ครับตรงคำว่า auto dark mode for web content นะครับให้เราเปลี่ยนจาก default ตรงนี้นะให้กลายเป็น enable จากนั้นมาที่ตรงนี้ครับตรงคำว่าเปิดใหม่นะกดเข้าไปครับก็จะเป็นการเปิดโปรแกรมหรือว่าแอปขึ้นมาใหม่คราวนี้เนี่ยตัวเว็บไซต์ของเรานะครับกลับมาดูนะสังเกตว่าเว็บไซต์ที่เป็นหน้าสีขาวเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นหลังสีดำแบบนี้ทำให้เวลาเราอ่านเวลาเราดูเนี่ยมันก็มีความสบายตามากยิ่งขึ้นนะถ้าใครอยากจะกลับไปเป็น background สีขาวปกติเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมนะครับให้เราไปที่ Chrome Flag เหมือนเดิมนะแล้วก็พิมพ์คำว่า dark auto dark mode for content นะครับจาก enable เนี่ยให้เป็น default เหมือนเดิมเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่